เอาเราทุกคนมื้อนี้สิมีเรื่องมาแจ้งของหมู่บ้านของเฮาสิมีการจัดทอดผ้าป่าประจำปี แต่ว่าเฮาต้องหากิจกรรมจักอย่างหนึ่งมาเป็นทุนในการเฮ็ดบุญ มีไผสิเสนอหยังบ่ครับ
ขอเชิญพบกับ โกเต้งเสกตักได้แล้วพี่น้อง ขอเสียงสวดเลยค่ะ
เก้าหมื่นแปด เก้าหมื่นเก้า
หนึ่งแสน
เพลงเก่งค่ะพ่อเต้ง
ขอบคุณครับ
อยากไปก็ว่ามาโหลด มึงได้เอาตัวเจ้าของ ก็ไปแลกขนาดนี้ ถ้าบ่เลิกยุ่งอ่ะ ก็เลิกกันไปเลย
อยากเห็นหยังก็เชิญเลย
กูเลิกกับบักบักเต้งไหม บักเต้งมันไม่ได้คิดอย่างกับกูแล้ว ที่กูต้องเลิกกับมันได้ดินบ่
เฮากับตัก ก็เป็นแค่หมู่กันเท่านั้นล่ะ บ่ได้มีอีหยังมากมายเกินเลยกว่านี้
นี่อาจจะเป็นเทื่อสุดท้าย ที่หมู่ผมสิร้องเพลง ผมมองว่า คันมีโอกาส เฮาสิได้พ้อกันอีก ขอบคุณหลายๆครับ
สำหรับโกอะ เรื่องอดีตมันคงสิบ่สำคัญเลยเนาะ
เฮามีผู้ใดดอก มีเต่งผู้เดียวนั่นล่ะ ต้องเป็นห่วง
เฮ็ดหยังนี่
เอ้าก็ซอยดันคิวพุ่นเด้ เกลียดหลายหน้าบูดหมดแล้ว
เล่นอีหยังเล่นเป็นนิดหน่อยไปได้
เฮ้ย ชัดเจนเลย รองเท้าบัก โก บักเต้ง
เมื่อคืนนี่ กูขอโทษพ่อเด้อ กูบ่น่าเฮ็ดแบบนั้นต่อหน้าพ่อเลย
โอ้ยจะเป็นลม
ดึงซึ่ง ดึงซึ่งพ่อใหญ่กับโรแมนติกคือกันได้ดีน่ะ
มันติ๊กมันตึกอีหยังเดียวนี่ติ๊กตึกอีหยังเดียวเนี่ย
หาหยัง
กูหาเกิบกูนี่ละ
พ่อใหญ่
ฟาดหัวมึงนี่ละมึงมาติ๊กมาตึก
เสกเสกบอกเขาจีเนี่ยได้บอว่าเวลาลองเนี่ยต้องเฮ็ดจังใด
นี่เด้อนี่เด้อ ก็เลยแววับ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 
ก็เลยแววับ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 เฮ็ดสองมือเลยบ่แววับแววับแววับ
มัน มันมันมันยังบ่คือแห้ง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 อ่าเฮ็ดหน้ามันมันพร้อมเออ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 ครับเออนั่น
พอดีพวกผมมีเรื่องจะมารบกวนครู่เนี่ยครับ คือพวกผมจะไปร้องเพลงในตลาดเลยอยากให้ครู่ซอยสอนร้องเพลงให้พวกผมได้บ่ครับ
ก่อนเฮาที่ขึ้นร้อง มันต้องมีการวอร์มเสียงก่อนบ่ ลาลา ให้มัน smooth กว่านี้มันลา
มึงก่อน